ชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ โอเค มากับเย่จ้ะ อรุณสวัสดิ์ ที่นาที่ไถไว้นะคะ ปรับสภาพดินไว้ กองนี้กองคือ กองไข่ กองไข่หอยเชอรี่ด้วยจ้ะ ที่ดินที่ตรงตรงไปนี้นะคะ ก็คือที่นานะคะ ที่นา ไปถึงโน่นน่ะ 10 ไร่ แล้วก็อันนี้สระน้ำ สระน้ำเราทำเพื่อที่จะเลี้ยงปลานะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศที่นานะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าสดใส <laughs> มากับใหญ่ อันนี้เขาเจ้าว่านาท่ง เวลาน้ำมันท่วมจ้ะ เฮายืนอยู่เนี่ยจ้ะ ท่วมถึงแอวถึงหัวใจเลย น้ำมา เพราะว่ามันติดคลองน้ำ มันติดคลองน้ำจ้ะแถวนี้ อันนี้ฮั้ว พ่อมาล้อมไว้บ่ให้งัวควายปีนขึ้น ปีนขึ้นตะฝั่งห้วย พู้นน่ะ เย่หอยย่างนำทางไปพู้นน่ะ ไกลอยู่เด้นี่ มาชมบรรยากาศนานะคะ อันนี้นาท่ง มื้อวานที่พาเพื่อนๆไปมันคือนาโคก เป็นนาเก่าของพ่อของแม่ที่เพิ่นซื้อไว้นะ ตั้งกี้มันกะมี 100 ไร่ตรงนั้น แต่ว่าเขาเจ้ากะแบ่งครึ่งกับพี่น้องคนละ 50 แล้วกะแบ่งให้ลูกให้หลาน เบิ่ง อันนี้คลองน้ำจ้ะ ที่มองเห็นอยู่นี่บ่แม่นขี้ดินเด้ มันจะเป็นแม่น้ำ มีผักตบชวานะ ส่วนตัวว่ามาเหลือผักตบชวานี่ ไปหมักเป็นปุ๋ยค่ะ โอเคนะ <laughs> อันนี้ความคิดหอยเด้อ แถวนี้เป็นซาเกียจ้ะ พื้นดินเป็นเกีย ขูด ต้มเป็นเกลือ บ่แม่นเกลือจากทะเลเด้ อันนี้เขาเจ้าขูดแล้วก็ต้ม ต้มเกลือได้นะ มันเค็มมาก ตั้งกี้เป็นเด็กน้อยจ้ะ ขูด เอานี่ล่ะ ต้มเกลือ แล้วมีเขาเจ้ามาหาเอาของหวานมาหาแลกกับเกลือ เอาเกลือไปแลกข้าวได้ สมัยปัจจุบันต้มขายอย่างเดียว คนก็เปลี่ยนแนว ก็บ่ค่อยเอามาต้มเกลือกันแล้วค่ะ พา